Z T V.
และตอนนี้พาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่บูธของ Toyota ครับ กับคอนเซปต์ของเขาครับ This is what I am ครับ นี่สิที่เป็นเรา วันนี้ไฮไลท์ของเราไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับ Toyota YARIS และก็ ATIV นะครับเขาบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยฮะ และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ YARIS โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ มี สอง รุ่นให้เลือกมีรุ่นสปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือสปอร์ตพรีเมียมด้านหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามไฟหน้ารวมถึงไฟตัดหมอกที่ให้เป็นแบบ แอล อี ดี มาแล้วครับ และนี่ก็เป็นการตกแต่ง YARIS อีกหนึ่งการแต่งที่สวยงามลงตัวมากกับชุดแต่งที่ใช้ว่า YARIS Flash นั่นเองนะครับ เข้ามาด้านในโทนสีเข้มที่ดูสปอร์ตแล้วก็วัสดุต่างๆพรีเมียมสุดๆ นี่แหละฮะไฮไลท์อีกหนึ่งคันเลยนะครับ ATIV โฉมใหม่ล่าสุดปรับเปลี่ยนให้ดูโฉบเฉี่ยว สวยงามลงตัวมาก มีให้เลือก สอง รุ่นมีสปอร์ตแล้วก็สปอร์ตพรีเมียมนะครับ กระจังหน้าที่ดูซิ่งขึ้น ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ภายในสีออกโทนเข้มขึ้น ดูทันสมัยขึ้น แล้วก็วัสดุต่างๆ ดูพรีเมียมจริงๆครับ เจ้า ATIV คันนี้นะครับ สวยมากยิ่งขึ้นกับชุดแต่งที่ใช้ชื่อว่า Shadow มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับรวมถึงสปอยเลอร์ด้วยเหมาะมากๆฮะสำหรับใครที่อยากจะแต่งแล้วก็ให้ดูมีความสวยงามลงตัวแตกต่างจากคันอื่นครับ คุณผู้ชมครับ ยังไงก็อยากจะมาให้ดูคันจริงๆนะฮะสำหรับ YARIS และ ATIV รุ่นใหม่จัดขึ้นที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ ที่จัดที่ไบเทคบางนา งานนี้เนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้บอกเลยว่าสวยงามลงตัวมากๆครับ